Keener is our main target, but right now, his whereabouts are unknown.
That bastard's hiding somewhere in the city, planning his next move.
Based on the footage you found in City Hall, we've managed to get leads on the other four rogue agents.
Theo Parnell, tech specialist and conspiracy theorist.
His whereabouts are unknown, but we think he is linked to the surveillance drones we've been tracking around the city. One was recently shot down in Civic Center. We need you to recover the drone. We might be able to find him from the metadata.
Vivian Conley, explosives expert and a high-ranking leader for the Cleaners.
We've been getting reports of increasingly aggressive cleaner attacks in Two Bridges. Check in with the local peacekeepers. They've been tracking their movements.
James Dragov, heavy weapons expert and the acting leader of the Rikers here in Lower Manhattan.
He's holed up in a fortified compound in Wall Street. We've had some agents looking for a chink in his armor for some time now. Check in with the local safe house for more info.
Javier Kajika, tactical operations expert.
He's a ghost, but he leaves a remarkable signature. We've had reports of a number of patrols being ambushed in Battery Park. We're pretty sure it's Kajika. Best bet would be to follow his trail and see where it leads. There's no time to waste. Going after any of these targets will bring us closer to Keener.
In the meantime, we'll do what we can from Haven to support you. Good luck, Agent.
สวัสดีครับ ผม Pao_Isara ในคลิปนี้ก็มาเข้ากันในส่วนของเนื้อหาของ Warlord of New York เริ่มต้นปฏิบัติการพลิกนิวยอร์กตามล่าแอรอนคีนเนอร์ เรามาเริ่มกันจากข้อมูลที่ทางหน่วย Division มีในตอนนี้ เป้าหมายของปฏิบัติการแน่นอนว่าคือแอรอนคีนเนอร์ แต่ว่าด้วยความสามารถและความคิดที่ฉลาดหลักแหลมทำให้คีนเนอร์มักจะนำหน่วย Division อยู่หนึ่งก้าวเสมอ รวมถึงการไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ทำให้การระบุหาตำแหน่งตัวของแอรอนคีนเนอร์ภายในเมืองนิวยอร์กนั้นเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็ใช่ว่าจะหมดหนทางไปซะทีเดียว เมื่อทางหน่วย Division ได้ค้นพบร่องรอยของ Rogue Agent ที่ร่วมมือกับคีนเนอร์ทั้ง 4 คน ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ตามตำแหน่งต่างๆของตัวเมืองโลเวอร์แมนฮัตตัน ดังนั้นหน้าที่ของเราผู้เล่นคือการเดินทางไปตามสืบร่องรอยเหล่านี้ เพื่อตามหา Rogue Agent ทั้ง 4 คนและจัดการพวกเขา ชิงข้อมูลที่พวกเขามีและใช้มันในการแกะรอยตำแหน่งของแอรอนคีเนอร์ต่อไป โดย Rogue Agent คนแรกที่ผมเริ่มตามสืบร่องรอยก็คือฮาเวียคาจิก้า ฮาเวียคาจิก้าเป็นอดีตมือสังหารของหน่วยปฏิบัติการลับที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลสหรัฐ มีความสามารถโดดเด่นในด้านของการลอบเร้น การแทรกซึมเข้าฐาน การลอบโจมตี และรวมถึงการวางกับดักเช่นกัน ฮาเวียจะยอมร่วมมือกับใครก็ตามที่สามารถสนองความต้องการฆ่าและความกระหายเลือดของเขาได้ เบาะแสในการตามตัวของฮาเวียที่เรารู้ในตอนนี้ ก็จะมีการพบเห็นตัวของฮาเวียภายในพื้นที่ของแบตเตอรี่พาร์คกับหน่วยทหารลาดตระเวนของ JTF ที่ออกไปสำรวจเรื่องของแผ่นดินไหวปริศนาที่เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งในตอนนี้หน่วยลาดตระเวนที่ว่าได้หายตัวไป และสงสัยว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของฮาเวีย ส่งผลให้ภารกิจต่อไปของผู้เล่นคือการตามหาหน่วยลาดตระเวนที่ว่าให้พบ ซึ่งหลังจากการตามรอยของหน่วยลาดตระเวนนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะพบเข้ากับเอ็กโคอันนี้เข้า
Bronson, step forward. You're coming with us. For the rest of you, stay exactly where you are.
Nearby echo detected.
Quiet down.
I don't know why we can't just burn him like the rest.
As long as Kajika keeps his end of the bargain, we'll keep ours.
What if he's infected?
We just have to get into Pathway. Then he's Kajika's problem.
Can't believe they got Nancy working again.
ก็สามารถสรุปพอเป็นประเด็นต่างๆได้ดังนี้ เริ่มจากหน่วยลาดตระเวนที่เราตามหา พวกเขาถูกกลุ่มคลีนเนอร์จับตัวและเผาทิ้งทั้งเป็น แต่ว่าแทนที่จะฆ่าทิ้งทั้งหมด พวกคลีนเนอร์ได้จับตัวผู้รอดชีวิตเอาไว้หนึ่งคน และส่งตัวของเขาไปให้กับฮาเวียทำให้เรารู้ว่ากลุ่มคลีนเนอร์กับฮาเวียนั้นได้ร่วมมือกัน และนอกจากนี้ภายในบทสนทนาก็จะมีการพูดถึงแนนซี่ ซึ่งแนนซี่ที่ว่าจะหมายถึงอะไรเดี๋ยวจะมีการเฉลยตามออกมาในภายหลัง และประเด็นสุดท้ายสถานที่ที่พวกคลีนเนอร์ได้พาผู้รอดชีวิตไปก็คือบริเวณของพาธเวย์พาร์คและมีความเป็นไปได้ว่าฮาเวียเองก็อาจจะอยู่ที่นั่นด้วยทำให้เป้าหมายต่อไปของหน่วยดิวิชั่นก็คือการบุกเข้าไปยังพาธเวย์พาร์ค
Kajika should be somewhere inside Pathway. Track him down and find anything you can on Keener's whereabouts.
And keep a lookout for John. If he's still alive, we need to find him.
Hostile radio intercepted.
I'll show them the same mercy you showed us.
Identity confirmed. John Bronson.
John was a good man. He didn't deserve to die like this.
There's nothing you can do for him now. You gotta keep moving.
ถึงแม้ว่าเราจะช่วยชีวิตหน่วยลาดตระเวนของ JTF ไว้ไม่ได้ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ทำให้เราได้พบกับฮาเวีย และจากนี้ไปการไล่ตาม Rogue Agent คนแรกก็ได้เปิดฉากเริ่มต้นขึ้น การตามล่าฮาเวียจะพาผู้เล่นดำดิ่งลึกลงไปยังอุโมงค์ใต้ดิน และได้พบเข้ากับอะไรบางอย่างเข้าที่เป็นต้นเหตุของแผ่นดินไหวปริศนา
Isaac's picking up a lot of vibrations.
Careful, Agent. The cleaners are boring tunnels down here. You must be getting close to their drill.
I lost contact with the supply team. Division must have made it through.
We have enough fuel in the tank to reach Haven?
Maybe.
Then we keep going.
Haven? They're gonna drive that thing right through here.
Shit. I knew they were planning something big, but I didn't expect this.
ณจุดนี้ก็เป็นการเฉลยว่าสาเหตุที่แท้จริงของแผ่นดินไหว ก็มาจากการที่พวกคลีนเนอร์ใช้หัวสว่านขนาดยักษ์ในการเจาะอุโมงค์ โดยเป้าหมายของพวกมันก็คือการเจาะอุโมงค์ไปยัง Settlement Haven และวางแผนเพื่อเข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้เป้าหมายของหน่วยดิวิชั่นในตอนนี้ต้องเปลี่ยนจากการตามล่าฮาเวียมาหยุดยั้งสว่านขนาดยักษ์นี้เสียก่อน ซึ่งในท้ายที่สุดผู้เล่นก็จะสามารถหาทางพังและหยุดการทำงานของสว่านยักษ์ลงได้ ในตอนนี้ Settlement Haven ปลอดภัยจากการโจมตีของพวกคลีนเนอร์ และเป้าหมายหลักของภารกิจก็ได้กลับมาอยู่ที่การตามล่าฮาเวียอีกครั้ง
Time. We're not gonna get another shot at this.
การตามล่าฮาเวียนั้นจะกินเวลานานและเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ว่าในท้ายที่สุดผู้เล่นจะต้อนฮาเวียจนมุมและสามารถสังหารเขาลงได้
You've got him where you need him, Agent. Time to end that bastard.
Rogue agent deceased. Rogue agent deceased.
A lot of people will sleep easier with Kajika out of the way. It's terrifying how a single person can cause so much damage.
I'm going in with a team to secure his hideout and any intel left behind. By the looks of it, he gathered quite a bit of information that should be useful. Hopefully, some of that will bring us closer to Keener. I'll send a crew to collect the intel. Hopefully, I'll find something that can help me locate Keener.
Rogue Agent รายแรกฮาเวียคาจิก้าถูกกำจัด และก็แน่นอนว่าข้อมูลที่สามารถชิงมาได้จากฮาเวียมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถระบุตำแหน่งของแอรอนคีนเนอร์ เพราะฉะนั้นการตามล่า Rogue Agent คนอื่นก็ยังคงดำเนินต่อ Rogue Agent ที่ผมได้ตั้งเป็นเป้าหมายต่อไปก็คือ T.O. Panel T.O. Panel เป็นวิศวกรที่เชี่ยวชาญในเรื่องของโดรน รวมถึงยังเป็นแฮกเกอร์ที่มีฝีมือร้ายกาจคนหนึ่ง และนอกจากนี้เขายังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการหลบหนีกลบร่องรอยและการซ่อนตัว ซึ่งมันทำให้เขาสามารถหลบหนีจากสายตาของดิวิชั่นได้มาเป็นเวลานาน รวมถึงเขายังมีความสามารถในการสร้างเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดความสนใจ หลอกลวงและตบตาผู้ที่มาตามล่าเขา เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่าระหว่างที่คุณตามล่า TO ภาพที่คุณเห็นสิ่งที่คุณเจออาจจะเป็นสิ่งที่ TO นั้นสร้างออกมาหลอกคุณ จากมุมมองของ TO นั้นเขามองเห็นว่าระบบของ Division นั้นมันเป็นระบบที่เน่าเฟะ ซึ่งจำเป็นต้องถูกทำลายและถอนรากถอนโคนทิ้ง และก็ได้มาเป็นสาเหตุแรงจูงใจให้เขาร่วมมือกับแอรอนคีเนอร์ในการต่อสู้กับ Division ทีนี้มาดูกันในส่วนของเบาะแสที่จะช่วยพาเราไปถึงตัวของ TO ภายในเขต Civic Center จะมีรายงานว่าโดรนตัวหนึ่งของ TO ได้ถูกยิงร่วงทำให้หน้าที่ของเราผู้เล่นจึงเป็นการตามหาโดรนที่ถูกยิงร่วงตัวนั้น เพื่อทำการกู้และวิเคราะห์ข้อมูล และใช้มันในการค้นหาจุดส่งสัญญาณบังคับของโดรนที่ถูกปล่อยออกมา เมื่อสืบสาวราวเรื่องต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะพบว่าบริเวณที่ปล่อยสัญญาณบังคับโดรนออกมา มันออกมาจากบริเวณคุกร้าง ทำให้ที่นั่นกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของผู้เล่น
Incoming backup request. Hostile radio intercepted.
Agent, thank God you're here. Listen, I know you won't believe me, but I'm on your side. I've been undermining Keener's operation for months. I infiltrated his network. I don't think the Rikers suspect it yet, but I fucked up. I think he's onto me. I'll meet you in the cafeteria.
I can smell his bullshit from Haven. Be careful, Agent.
Human remains detected.
Analyzing data. Positive identification. Theo Parnell. Rogue agent deceased.
This doesn't make any sense.
They fell for it! <laughs>
This kid changed his facial recognition record on the Shade database. I fixed the exploit. Shouldn't be a problem anymore.
Don't trust anything Parnell says. He's just trying to distract you and give himself an opening. I've seen this shit before, and it never works out for them.
Portable device. 3D projection device detected.
Parnell can create holograms of himself?
One of those fuckers is more than enough.
Hey, Agent. There's something you need to know. I've been digging through some classified division records, and there's evidence of institutional corruption that goes all the way to the top. You really think the division is insulated from Washington and its political bullshit? We should be working together.
Hostile radio intercepted.
Keener, it's me. I need an evac. Send a helo to my location.
Sorry, Theo. Can't do that. I can't keep cleaning up your mess.
Keener, are you serious? Keener, answer me. Keener!
You've got him cornered.
ผู้เล่นจะตามล่า TO ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็สามารถต้อนเขาจนมุมได้ และในเมื่อไม่มีทางหนี TO ก็ได้ตัดสินใจปักหลักสู้กับเรา และด้วยความสามารถของเขาในการสร้างเหยื่อล่อและภาพลวงตา มันทำให้ผมคิดว่า TO นั้นเป็นศัตรูที่สามารถสู้ด้วยยากที่สุด ลำบากที่สุดจากภายใน Rogue Agent ทั้ง 4 คน
Identification confirmed. Agent Theo Parnell. Error. Multiple signatures detected.
What the hell? How many of those does he have?
When you can't trust anything, shoot everything. This is right in your wheelhouse, Agent.
Glad to see you got through that in one piece. See if you can recover any intel from Parnell.
TO Parnell ถูกกำจัด Rogue Agent ก็เหลืออีกเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่จะได้ไปตามล่า Rogue Agent คนต่อไป มันยังคงมีปัญหาอยู่ว่า TO ได้ทำการลบข้อมูลที่เขาได้เก็บเอาไว้ ทำให้ทางหน่วย Division ไม่สามารถชิงข้อมูลมาจาก TO ได้ แต่หลังจากการพยายามกู้ข้อมูล เราจะพบว่า TO ได้มีการสร้างเซิร์ฟเวอร์ที่สำรองข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งในส่วนนี้ผู้เล่นจะต้องร่วมมือกับ Rhodes ในการตามหาเซิร์ฟเวอร์สำรองข้อมูลของ TO และจัดการดึงข้อมูลออกมา ซึ่งในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถชิงข้อมูลของ TO กลับมาได้ และก็ถือเป็นอันปิดฉาก Rogue Agent คนที่ 2 เมื่อเราสามารถกำจัดและชิงข้อมูลของ TO Parnell มาได้
Rogue agent deceased.
Parnell was a bit of a shadow on Keener's roster, but it seems that they were working together on several projects. With him out of the equation, it's bound to put a dent in Keener's plans.
I'm using Parnell's watch to decrypt the data you retrieved from his server. It seems to be working, but it'll take time. I'll keep you posted as soon as I have anything actionable.
มาต่อกันที่ Rogue Agent คนที่ 3 วิเวียนคอนลี่ วิเวียนคอนลี่เป็นอดีตหน่วยข่าวกรองต่อต้านการก่อการร้าย และเป็นนักวิศวกรเคมี ครอบครัวทั้งหมดของเธอเสียชีวิตลงจากการติดเชื้อ Green Poison ส่งผลให้วิเวียนออกจากหน่วย Division และเข้าร่วมกับกลุ่ม Cleaner ด้วยความรู้ความสามารถที่เธอมี เธอได้ทำการอัปเกรดอาวุธและอุปกรณ์ให้กับพวกกลุ่ม Cleaner รวมถึงการได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกภายในกลุ่ม ทำให้ในตอนนี้วิเวียนเปรียบเสมือนเป็นผู้นำของกลุ่ม Cleaner ไปโดยปริยาย และก็ได้ส่งผลให้กลุ่ม Cleaner มีความอันตรายยิ่งกว่าครั้งที่ผ่านๆมา ทีนี้ในส่วนของการตามหาเบาะแสที่จะพาผู้เล่นไปสู่วิเวียน ภายในเขต Two Bridges จะมีรายงานว่า shelter ของหน่วย JTF ได้ถูกกลุ่ม Cleaner เข้าโจมตี และจากพฤติกรรมของพวก Cleaner ที่จะเผาทุกอย่างจนกว่าจะแน่ใจว่าจะไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่ทำให้ในตอนนี้พวกมันอาจจะยังอยู่ในบริเวณจุดเกิดเหตุ และหน้าที่ก็ตกมาสู่มือของผู้เล่นที่จะต้องไล่ตาม Cleaner กลุ่มนี้ให้ทัน
Hostile radio intercepted.
Just to be sure, we need to turn this whole place to ash. I'll clear the roof.
Conley's still here. Get to the roof as fast as you can, Agent. Shit, no sign of Conley. Check that echo. It might give us a lead.
Thanks for the heads up on the infected site.
I knew you could take care of it. The JTF's not equipped to keep things contained. Wherever they go, they contaminate.
We'll take care of it if you keep feeding us the intel.
I'm sure you will.
We'll talk later. Sit rep!
We just started the sweep. It will take a while, but we want to be thorough.
Keep at it. When you're done here, meet me back at the tanker.
Looks like Keener's been pulling Conley's strings.
He's using her to target the JTF, labeling them as infected, and having Conley tell her cleaners to get to work.
Conley will have to wait. Agent, you've got incoming from the ground floor. Conley got lucky this time, but her luck is about to run out. The cleaners are maintaining a perimeter around a stranded oil tanker in Two Bridges. Conley said she was heading back to the tanker. We should go pay her a visit.
ไม่ว่าจะมาถึงใกล้แค่ไหนก็ยังไกลอยู่ดี เมื่อวิเวียนได้หนีออกจากพื้นที่ภารกิจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเราก็ได้ค้นพบข้อมูลสำคัญมาอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือพวก Cleaner ได้ยึดเรือขนส่งน้ำมันที่เกยตื้นภายในเขต Two Bridges และใช้มันในการเป็นฐานปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของหน่วย Division คือการบุกถล่มเรือขนส่งน้ำมันเกยตื้นลำนี้
Division has infiltrated our complex. Could be a contamination risk. We can't let anything disrupt our operation. Oil is the fuel of our organization and our cause.
Sounds like Conley's really invested in this oil business.
Oil refinery inoperative.
Conley's in the control room. Get ready, Agent. It's time to end this.
3.
Rhodes, that fire tower there, anything we can do about it?
There's gotta be a power source on it somewhere. Destroying that usually does the trick. There you go. Easy peasy.
Oil gas pressure redirected.
Yes, you got her.
Good. Grab whatever evidence you can find on her.
Rogue agent deceased. Uploading data.
Conley was invaluable to the cleaners. With her gone, we should start seeing a decline in their operations.
We're sending in a team to secure the tanker. Conley's been operating from there for quite some time, so we're bound to find something of interest. Just recovering the oil will be a huge win. The JTF will be able to keep the generators and heat on this winter.
ผู้เล่นจะสามารถฝ่าการป้องกันอันสุดแน่นหนาของกลุ่มคลีนเนอร์ไล่ตอนวิเวียนและสามารถเอาชนะเธอลง ก่อนที่เธอจะระเบิดเวลาอาร์คและตายลงในที่สุด
ระเบิดเวลา
และก็ถือเป็นอันปิดฉาก Rogue Agent คนที่ 3 วิเวียนคอนลี่และในตอนนี้ก็หลงเหลือ Rogue Agent อยู่เพียงแค่คนเดียว เจมส์ดรากอฟ เจมส์ดรากอฟเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดยอดฝีมือ ที่ถูกชักชวนให้เข้าร่วมกับหน่วยดิวิชั่น หลังจากที่เขาได้แสดงผลงานในการเปิดโปงถอนรากถอนโคนและกำจัดการคอร์รัปชัน ซึ่งมันทำให้ดรากอฟเรียกได้ว่ากลายเป็นตำนานในหมู่ตำรวจด้วยกันเอง รวมถึงเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของอาวุธหนักและกลยุทธ์การป้องกัน ความเชื่อใจในระบบยุติธรรมของดรากอฟนั้นมั่นคงมาโดยตลอด แต่ด้วยสาเหตุบางอย่างที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเฉลยว่ามันคืออะไร มันได้ส่งผลให้ความจงรักภักดีของดรากอฟที่มีต่อระบบยุติธรรมถูกทำลาย และหันไปเข้าร่วมกับกลุ่มศัตรูแทน ซึ่งการทรยศของดรากอฟมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดครั้งแรกพอดี โดยในตอนนั้นดรากอฟเป็นหนึ่งในผู้คุมของคุกเกาะไรเกอร์ เขาได้โยนกุญแจห้องขังให้กับหนึ่งในนักโทษ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อจลาจลแหกคุก ก่อนที่กลุ่มนักโทษพวกนี้จะเรียกตัวเองว่าไรเกอร์ในเวลาต่อมา และดรากอฟก็หายตัวเข้ากลีบเมฆไปหลังจากนั้น ช่วงต่อมาหลังจากที่ผู้นำของกลุ่มไรเกอร์ถูกฆ่าตาย สมาชิกของไรเกอร์คนหนึ่งจำดรากอฟได้ว่าเขาเป็นคนที่ให้กุญแจและช่วยพวกไรเกอร์ เป็นสาเหตุให้ดรากอฟถูกเชิญชวนเข้าร่วมกับกลุ่มไรเกอร์ และได้กลายเป็นผู้นำของไรเกอร์ในเวลาต่อมา หลังจากที่ดรากอฟได้เป็นหัวหน้าของกลุ่มไรเกอร์ เขาก็ได้พาพวกเข้ายึดเขตวอลสตรีทและเปลี่ยนมันเป็นตลาดมืด ซึ่งก็จะมีตั้งแต่น้ำอาหารอาวุธและของอื่นๆ ซึ่งพวกเขาพร้อมที่จะขายให้กับใครก็ตามที่มีทุนหนาพอ และต่อมาแอรอนคีเนอร์ก็ได้ติดต่อยื่นข้อเสนอให้กับดรากอฟ โดยคีเนอร์ต้องการให้กลุ่มของดรากอฟสร้างอะไรบางอย่างให้กับเขา พร้อมกับให้คำสัญญาว่าพวกไรเกอร์จะได้บางสิ่งที่คุ้มค่าเป็นการตอบแทน ซึ่งแน่นอนว่าดรากอฟตอบตกลงและยอมร่วมมือกับคีเนอร์ ทีนี้การตามหาเบาะแสของดรากอฟก็เรียกได้ว่าจะแตกต่างจากการตามหา Rogue Agent คนอื่น เพราะว่าพี่เจมส์แกไม่ได้ซ่อนตัวเลยแม้แต่น้อย ก็เล่นคุมเขตวอลสตรีทซะขนาดนี้จนคนอื่นเขารู้กันหมดว่าเขตนี้ใครคุม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผู้เล่นก็ชัดเจนนั่นก็คือการลุยเข้าไปในเขตวอลสตรีทนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซ่อนตัว พี่แกก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเดินเข้าไปหาง่ายๆ ก็อย่าลืมนะว่าเจมส์ดรากอฟเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธหนักและกลยุทธ์การป้องกัน ซึ่งมันก็ส่งผลให้ผู้เล่นต้องเจอกับการป้องกันสุดแน่นหนาจากพวกไรเกอร์ไปด้วย รวมถึงกับการที่ผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับรถหุ้มเกราะคันนี้
It's time. The Division's reign of terror ends here and now. Let's get 'em, boys. Time to put these fuckers down. I got this.
Minigun power restored. Serious trauma detected. Agent killed. Rogue agent deceased.
และในที่สุดเจมส์ดรากอฟก็ถูกกำจัด แต่ว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น เพราะว่าเรายังคงต้องตามหาสินค้าที่ดรากอฟได้ผลิตและส่งต่อให้กับคีนเนอร์ ซึ่งจากข้อมูลที่สามารถชิงมาได้จากดรากอฟ สินค้าตอนนี้มันอยู่ที่บริเวณท่าเรือที่ 25 ทำให้ผู้เล่นต้องเดินทางไปยังที่นั่นต่อไป เมื่อเรามาถึงเราก็จะพบว่าท่าเรือที่ 25 มันถูกเปลี่ยนสภาพให้เหมือนเป็นห้องแลบเคมี โดยสิ่งที่พวกไรเกอร์สร้างให้กับแอรอนคีนเนอร์ก็คือสารเคมีชีวภาพตัวเดียวกันที่แอรอนคีนเนอร์ใช้โจมตีซิตี้ฮอลล์และหน้าที่ของหน่วยดิวิชั่นก็คือการหยุดยั้งการผลิต ทำลายห้องแลบและทำลายสินค้าที่เหลืออยู่ให้หมดไป เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เหลืออาวุธชีวภาพตัวนี้ไว้ให้แอรอนคีนเนอร์ใช้งานได้อีก แล้วก็ถือว่าปฏิบัติการตามล่าเจมส์ดรากอฟก็เป็นอันสิ้นสุด
Rogue agent deceased.
Dragov was a big player in Lower Manhattan. He rallied the Rikers under one banner again and hoarded an abundance of supplies. He's gonna leave a power vacuum behind, and that's something we can exploit.
I'll send in a squad to retrieve the chemicals at the pier. Securing them is a win, but who knows how much Dragov has already provided to Keener.
ก็จบกันไปแล้วกับการตามล่า Rogue Agent ทั้ง 4 คน และตำแหน่งที่อยู่ของแอรอนคีเนอร์ในปัจจุบันก็จะถูกเปิดเผยในไม่ช้า แล้วก็จะถึงเวลาเผชิญหน้ากับเขาจริงๆสักที ซึ่งบทสรุปของ Warlord of New York จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเชิญติดตามต่อกันในคลิปหน้าครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องผม และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และในสุดท้ายนี้ผม Pao_Isara ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้อง